คู่เอกครับช่วง2นะทาง Gosport ครับ เริ่มประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะ สวัสดีครับผม พลอยอภิชาติวันนี้เราเจอกับมาดี้นี่ไม่เคยชกกันนะแน่นอน
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
137ครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
138
เราไปซ้อมอยู่ไหน
ก็อภิชาติครับอยู่ปราจีน
กี่วันซ้อมมา
ก็เดือนกว่าครั้งนี้
ชกมวยสักร้อยเท่าไหร่ได้เนี่ย
ก็ร้อยกว่าแล้ว
กว่านะสามไฟหลังเป็นไงผลงาน
ก็
ชนะกี่ครั้ง
ชนะ2แพ้1ครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
138ครับ
แบบนี้นะคุมกิโลรอบนี้
ก็ประมาณ5-6 โล
น้ำหนักของเราปล่อยๆเราฝีมือหรือเราเข่า
ก็68 69 ก็ได้หมดครับ
ได้หมดนะเห็นไม่มานี่ก็สไตล์ไง
เข่า
เข่านะมีหมัด
มีหมัด
เราเสริมมาทุกรูปแบบ เคยเจอเคยชกมวยต่างชาติไหม
ไม่เคย
วันนี้เจอหนักแน่ไม่มีปัญหา
ครับ
คนจากจังหวัด
นครราชสีมา
บอกให้ขับเจียหน่อย
ก็เย็นนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอสวัสดีครับมาดิ วันนี้มาดิเจอกับพลอยอภิชาติ
ครับ
ไม่เคยเจอนะ
ไม่เคย
แม่สองไฟล่าสุดนี่เสมอมาตลอดเลย ที่อ้อมน้อยวันนั้นร้อยเท่าไหร่พิกัด
103มันแกน137
137วันนี้ก็137นะเมื่อเช้าลดไปนิดหน่อย ชกมวยไทยมารวมกี่ครั้งได้ทั้งหมด
25
25 ครั้งนะไฟเตอร์หรือเข่าเรา
เต้นเปิดเกม
เปิดเกมนะ
ไม่ดี
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่น้ำหนักปล่อยๆ
60 67 66
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
27
27นะจากประเทศ
อิหร่าน
Say hello everyone cheer evening
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ
มาดีมาดี
ต่อยเต็มที่
โอเคโอเคโอเคครับ <laughs>